aDayFresh สวัสดีครับ นี่คืองานของผมครับ ในหนึ่งวันผมส่งผลไม้ให้กับผู้คนมากมาย ซึ่งถ้าถามว่าผมมีความสุขไหม มันสุขตรงนี้ต่างหากครับ ไม่ใช่อย่างนั้นครับ <laughs> รอยยิ้มจากความสุขของผู้รับนี่แหละ ที่ทำให้ผมมีความสุข จะดูดูไป วันนี้ก็เหมือนกับทุกๆวัน ซึ่งก็เป็นวันธรรมดาของทุกๆคน แต่สำหรับผมแล้ว วันนี้เป็นวันสำคัญมากที่สุดเลยล่ะ
ทาดา
ทาดา สวัสดีครับ วันนี้ผมกับน้องสาววันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่กัน
ใช่ แล้ววันนี้เราเตรียมอะไรมาบ้างอะ
วันนี้เราเอาเชอร์รี่ของโปรดคุณแม่มากับอะไรพี่โบโซ่
เค้กเชอร์รี่ของคุณแม่
ถูกต้องนะคะงั้นเดี๋ยวขนมไปเอาก่อน
โอ้ ได้เลย
ทาดามาแล้วนี่เชอรี่น่ากินไหมหอมด้วย
ชาดา น่ากินมาก อืม คุณแม่ต้องชอบมากๆแน่ๆเลยอะ
อืมพี่โบโซ่ไปเรียกคุณแม่มาเร็ว
ได้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคุณแม่จะมีความรู้สึกยังไงเนาะ
ไปดูกัน
ไปดูกัน แม่ครับ
คุณแม่คะวันนี้แล้วค่ะ
แม่ครับมานี่เร็ว
อะไรกันลูกส่งเสียงเสียงดังโวยวายอะไรกันเนี่ยสองคนนี้อะไรกันลูก
เร็วๆแม่ แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แต่ว่าตัวปิดก่อน
แม่วันนี้ผมมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์ด้วย
เสียงดัง อะไรมีอะไรกันเนี่ยสองคน
เซอร์ไพร ส์
นี
โอ้ยตาย
่
อะไรเอ่ย
แล้วลูกขอบคุณมากเชอรี่ของโปรดแม่ไงลูก
ของของโปรดคุณแม่ไงคุณแม่จำได้
ใช่ใช่แม่ชิมเลยนะแม่ชิมเลยนะมันน่ากินมากเลยลูก
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
นะ อ้าวทำไมลูก
คือ ผมลืมอะไรบางอย่าง
พี่โบโซ่ลืมของใช่ไหมเดี๋ยวว่าขนมไปเอาให้
ใช่ใช่ใช่ ได้ครับ
อะไรกันเนี่ย
แม่รอแป๊บหนึ่งนะ
อืม
เดี๋ยวก็ได้กินเชอรี่แล้ว
ลูกครับ
ครับ
ใครเอาผลไม้มาให้แม่เนี่ย
ก็โซ่ไงครับแม่ เชอรี่ที่โซ่ซื้อให้แม่ครับ
อ้าวเหรอตายแล้วแม่ขอโทษนะลูก
ไม่เป็นไรครับ
มามากินกันเดี๋ยวเรามาชิมกันนะน่ากินมาก
Happy birthday to you
อ้าวใครปิดไฟมีอะไรกันเนี่ย
Happy birthday to you
Happy birthday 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 to you
ขอให้มีความสุขมากๆนะลูก แล้วก็โตโตเป็นเด็กดีๆนะคะ คนเก่งของแม่
นี่แหละครับ รอยยิ้มที่ทำให้ผมมีความสุขที่สุดในวันนี้ ผมไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะทำได้ดีแล้วหรือยัง แต่ที่ผมรู้คือผมทำให้แม่มีความสุขมากๆในตอนนี้ และต่อให้พรุ่งนี้ผมตื่นมาพบว่าแม่จะจำความสุขของวันนี้ไม่ได้เลยก็ตาม ก็คงไม่เป็นไร เพราะผมรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่แม่มีต่อผมในทุกๆวันเป็นอย่างดี